สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี จี นะคะสำหรับคลิปนี้มาเว้าเรื่องเล่าความน่าชื่นชมของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ พี่น้องถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเลยทีเดียวนะคะ พี่น้องนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นรางวัลที่อีหลาน้อยบ่รู้เนื้อรู้ตัวอีกแล้วพี่น้องนะคะ ถือว่าเป็นผลโหวตนะคะ พี่น้องที่ได้เริ่มต้นโหวตตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะคะ พี่น้องจนถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ พี่น้องก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นเรื่องเล่าของรางวัลขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะ พี่น้อง สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งได้มาตกเป็นของอีหลาน้อยเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พี่น้อง ถือว่าเป็นเรื่องราวของเอ่อจากจากรางวัลจากเอ่อยอดนิยมนะคะ พี่น้องเอิ้นว่ารางวัลยอดนิยมจากคลื่นวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของคนฟังทั่วประเทศนะคะ พี่น้อง นั่นหมายความว่าคนขอเพลงเข้าไปในช่องวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนี่เพลงอีหลาน้อยถือขอหลายที่สุดนะคะ พี่น้องเพิ่นก็เลยโหวตซะเด้โหวตว่ามีเพลงใดของผู้ใดที่ได้รับการติดตามที่ได้รับการขอเข้ามาหลายที่สุดอ่าประมาณนั้นนะคะ เพิ่นก็เลยโหวตนะคะ โดยการผ่านแอปลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะคะ พี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ได้รับการโหวตเข้าไปอย่างมหาศาลเลยทีเดียวพี่น้องนะคะ พี่น้องอยู่อีหลาน้อยได้คะแนนสูงสุดนะคะ พี่น้องแล้วก็ทิ้งห่างพอสมควรนะคะ นั่นก็คืออยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น คะแนนนะคะ พี่น้องหรือ สามแสนเจ็ดหมื่น ครั้งนะคะ พี่น้องถ้ารวมเป็นหน้าที่ก็จะอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านหน้าที่พี่น้อง มีคนเข้าไปโหวตนะคะ พี่น้อง สามสิบเจ็ด ล้านหน้าที่ในการโหวตในครั้งนี้นะคะ บอกเลยว่าสุดยอดนะคะ อีหลาน้อยได้ถึง สามแสนเจ็ดหมื่น ครั้งนะคะ ถือว่านับเป็นครั้งเนาะพี่น้องเนาะจนได้ที่หนึ่งนะคะ พี่น้องถือว่าเป็นขวัญใจมหาชนอีกแล้วนะคะ พี่น้องร่วมแสดงความยินดีกับอีหลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะหากท่านใดเข้ามารับชมนะคะ อยากจะแสดงความคิดเห็นประมาณใดคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเลยเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่น้องมีการโหวตอยู่สิบมือเต็มนะคะ ที่อีหลาน้อยสามารถที่จะนำโด่งมาโดยตลอดนะคะ พี่น้อง ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องเล่าของการทิ้งห่างชนิดที่ว่าสุดยอดนะคะ พี่น้องเอาว่า ความนิยมนะคะพี่น้องความนิยมของอีหลาน้อยบ่มีแผ่วเลยทีเดียวนะคะนี่ถึงเอิ่นว่าคนดัง คนดังระดับประเทศนะคะอีหลาน้อยก็ดังในวงการหมอลำเด้อพี่น้องเด้อในวงการเพลงลูกทุ่งนะคะของอีหลาน้อยคือ เพลงลูกทุ่งอีสานนะคะพี่น้องที่ถือว่าได้รับความชื่นชม ทั่วประเทศและทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะพี่น้องถือว่าเป็นการที่สามารถโหวตได้ทั่วโลกนะคะพี่น้องอีหลาน้อยสามารถคว้ารางวัลตรงนี้มาได้ต้องแสดงความยินดีกับรางวัลคนเก่งในครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะสุดยอดอีหลีอยากรู้เด้ว่าความรู้สึกอีหลาน้อยสิเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคนดังตัวน้อยๆที่เฮาเองได้นำพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนได้นำซองนำเบิงอยู่สู่มือนะคะพี่น้องเรื่องราวของการขึ้นทำการแสดงมีความตาหักตาแพงสู้มือนะคะพี่น้อง ส่วนเมื่อคืนนี้แอดเพนเองก็นำภาพมาฝากนะคะพี่น้องนะคะเพิ่นก็ได้ไหว้พระไหว้พ่อ ไหว้คือเก่านะคะเพิ่นปฏิบัติของเพิ่นอยู่สี่เป็นประจำนะคะพี่น้อง และพร้อมกันนี้ก่อนที่จะขึ้นตอนช่วงขึ้นเซ็กเศร้าก็บ่บ่หน่อยได้พี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มาขอลายเส้นเหมือนเดิมนะคะพี่น้องอย่าลืมเนาะตอนนี้อีหลาน้อยก็ได้เฮ็ดเสื้อขายเนาะเด้อพี่น้องเด้อติดต่อไปทางรัตนาพรแบรนด์เด้อพี่น้องเด้อติดต่อไปได้ถ้าอยากได้เสื้ออีหลาน้อยไปใส่นะคะพี่น้องโอ้ยบอกเลยว่าหลายสิ่งแนวนะคะที่จะเกิดขึ้นในมือทั้งหน้าสำหรับอีหลาน้อยเฮาสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของการร่วมแสดงความยินดีกับลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องแสดงความยินดีกับอีหลาน้อยหรืออยากรู้ว่าความรู้สึกอีหลาน้อยเป็นยังไงยังไงก็พูดคุยกันเข้ามานะคะพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณไปกับทาง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เขามารับชมคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามารัวๆเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องนะคะพี่น้องส่วนท้ายคลิปนะคะบอสโจเองกับอีหลาน้อยก็ได้ฝากช่องให้กับเอสเพนพร้อมนะคะเชิญติดตามชมคลิปท้ายคลิปนั่นเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สู้ผู้สู้คนที่เขามารับชมนะคะเฮงๆปังๆสู้ผู้สู้คนนะคะสวัสดีค่ะ
เสียงคนลือ เจ้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าว่าหานฝรั่งกันแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตางค์เขาบ่เอียงกับพากันเข้ามา พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรักขอบคุณนัก ที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จ้างดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยหากเชื่อจะน้อยมาที่ด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจ จากบ้านโอยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเท่าพวกอาหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่เป็นเมียเขามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลาย เฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นอายุ แดนเซอร์จ๋าเสียงดังๆหน่อยจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี เจ
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ